วันลุมพินี ชาโดสิงห์มาวินเผยปรับทัศนคติใหม่ก่อนพิชิตชัย ชาโดสิงห์มาวิน นักมวยยอดกตัญญูวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเมืองตากเผยได้รับบทเรียนล้ำค่ามาจากไฟเปิดตัวที่ตนเองเอาแต่มุ่งมั่นจะล่าโบนัสมากเกินไปกลายเป็นเหตุให้ต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก่อนจะปรับทัศนคติใหม่ทั้งหมดจนสามารถปลดล็อกคว้าชัยแรกได้สำเร็จพร้อมรับเงินโบนัสเข้ากระเป๋าอย่างไม่คาดคิดอีกถึง เจ็ดแสน บาทในศึกวันลุมพินี ห้าสิบแปด เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา ชาโดและคุณแม่สมยงผู้เป็นทุกอย่างของชีวิต หลังจากพ่ายแพ้ต่อมามูก้าอูซูบายันในไฟเปิดตัวศึกวันลุมพินี ห้าสิบสอง เมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบหก ชาโดสิงห์มาวินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบกลับไปถอดบทเรียนข้อผิดพลาดทุกด้านโดยเฉพาะในเรื่องของทัศนคติการชกที่เขาจะไม่มุ่งเน้นที่โบนัสอีกต่อไปแต่โฟกัสกับการเก็บชัยชนะเพื่อให้คุณแม่ผู้เป็นทุกอย่างของชีวิตได้ภูมิใจ ไฟที่แล้วผมคาดหวังกับเงินโบนัสมากเกินไปจนไม่ได้ชกตามเกมที่ควรจะเป็นไฟนี้ผมเลยไม่ได้หวังถึงโบนัสแล้วครับขอแค่มาคว้าชัยชนะกลับไปฝากคุณแม่เท่านั้นผมอยากให้แม่มีรอยยิ้มไม่รู้ว่าผมจะได้มองรอยยิ้มของแม่ไปอีกนานแค่ไหนผมอยากทำให้แม่ยิ้มให้ผมเยอะๆเท่านั้นพอครับ ชาโด versus เอริก ชาโดสิงห์มาวินกลับมาขึ้นสังเวียนพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งพบกับเอริกเฮเออร์คู่ชกจากสวีเดนซึ่งรูปเกมนั้นดำเนินไปอย่างดุเดือดตั้งแต่ยกแรกถึงขั้นมีจังหวะหล่นไปให้กรรมการนับแปดด้วยกันทั้งคู่ก่อนที่ชาโดสิงห์มาวินจะเป็นฝ่ายสาดแข้งขวาเอาชนะ ที เค โอ ไปได้ในยกสุดท้ายพร้อมรับเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่จากบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเป็นดับเบิลโบนัส เจ็ดแสน บาททำเอาเจ้าตัวถึงกับดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ที่สามารถคว้าเงินก้อนโตไปสานฝันของครอบครัวให้สำเร็จ ตอนที่เขาประกาศว่าบอสชาตรีมอบเงินโบนัสให้ผมไม่ได้แค่หนึ่งแต่ได้ถึงสองทำเอาผมถึงกับหลุดเลยครับรู้สึกดีใจมากมันเกินความคาดหวังของผมไปเยอะมากผมฝันอยากมีที่ดินติดนาอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายสงบสุขอยู่กับคุณแม่นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันผมหาที่ดินไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อครั้งนี้ผมคว้าโบนัสมาได้แล้วเดี๋ยวจะกลับไปซื้อเลยครับ หลังจากประเดิมชัยชนะแรกบนสังเวียนวันลุมพินีชาโดสิงห์มาวินตั้งเป้าหมายต่อไปคือการทุ่มเทแรงกายแรงใจฝึกฝนอย่างหนักเพื่อรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมของตัวเองเอาไว้โดยมีเป้าหมายอันสูงสุดคือการได้รับโอกาสให้ขึ้นไปสู้บนเวทีระดับโลกวันที่เปรียบเสมือนความฝันอันยิ่งใหญ่ของนักกีฬาการต่อสู้ทุกคน เป้าหมายต่อไปในอนาคตของผมแน่นอนครับว่าทุกคนอยากไปยืนอยู่บนเวทีระดับโลกวันผมเองก็เช่นกันถ้ามีโอกาสผมก็อยากทำให้ได้ผมสัญญาว่าจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดส่วนไฟต่อไปจะประกบให้ผมเจอกับใครก็แล้วแต่ทางรายการเลยครับเพราะว่าไม่ว่าจะเจอกับใครผมก็พร้อมจะสู้เต็มที่เสมอ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช